ท่านผู้ชมสวัสดีครับอยู่กับมดและอยู่กับโครงการขายให้หมดก่อนสิ้นปีครับท่านผู้ชมครับ รถคันนี้รถปี สองพันสิบห้า ออกศูนย์ Mercedes-Benz นะครับใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลรถเลขไมล์แท้สมัยก่อนตอนออกป้ายแดง สองล้านสี่แสนกว่าบาทวันนี้เหลือเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หั่นราคาให้อีกสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ ถ้าไป search ในตลาดรถวันตุคาและช่องทางอื่นๆยังคง แปดเก้าเก้า แต่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้วิดีโอนี้ขอลดให้เหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองรถสวยพร้อมใช้งานตัวท็อปสุด AMG หลังคาแก้วทั้งบาน Panoramic นะครับมาชมกันว่า แปดเก้าเก้า ได้อะไรบ้างนะครับได้รถปี สองพันสิบห้า ที่ใช้งานมาเป็นแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลรถ แปด ปีจริงๆต้องวิ่งประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลแต่คันนี้วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเป็นรถเลขไมล์แท้นะครับ รถสเปคนี้รุ่นนี้มาเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับ เป็นรถรุ่นนิยมจริงๆราคาที่สามารถจับต้องได้พร้อมกับสภาพภายในที่ใหม่เอี่ยม เพราะเจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดีภายในห้องโดยสารด้านหลังก็นั่งกว้างสะดวกสบายนะครับ อยากให้เห็นหลังคา Panoramic นิดนึงนะครับด้านบนไม่ทราบว่าแสงมันจะย้อนหรือเปล่าแต่ว่าท่านผู้ชมลองดูนะครับหรือว่าเดี๋ยวย้อนกลับไปดูรูปถ่ายเดี๋ยวมด insert ให้อีกทีนึงนะครับ รถสวยประวัติดีไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ซี แอล เอ เนี่ยมันจะมีสองรุ่นมันมีสองร้อยนะฮะสองศูนย์ศูนย์กับสองห้าศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ก็ตัวรองลงมาอันนี้ท็อปสุดแล้วนะครับ ด้านหลังเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับท่านผู้ชม โอ้กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ก็สองใบสามใบสะดวกสบายได้เลยครับนะฮะอ่ะ รถเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ สวยงามนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับอ่าอันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านฝั่งคนขับนะครับสเปคนี้ฟังก์ชันนี้นะครับใช้งานมาเพียงเท่านี้สภาพเป็นอย่างนี้ คุ้มค่าเงินเลยครับท่านผู้ชมถูกมาก Mercedes-Benz แปดแสนห้าหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ ยางใหม่สี่เส้นด้วย รถสเปคนี้รุ่นนี้ของ ซี แอล เอ นะครับจะไม่มีบานกระจกไม่มีขอบ อันนี้คือเสน่ห์ของ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะครับนี่นะฮะ อ่าเห็นไหมฮะไม่มีขอบ รุ่นอื่นจะมีขอบมานะครับเปิดออกมาก็สปอร์ตเลยทีเดียวนะครับนี่และดีไซน์ของเบาะคนขับกับคนนั่งหน้าก็เป็นทรงสปอร์ตเหมือนกันนะครับ รถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เอายอดจัดกันนะเพราะว่ายอดจัดเนี่ยมดคิดอยู่ที่แปดเก้าเก้าแต่ถ้าใครซื้อเราก็ cashback คืนไป ห้าหมื่น บาทนะครับ รถสี่ปีจะผ่อนเดือนละ สองหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ห้าปีผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ บาท หกปีผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทอันนี้คิดยอดจัดเต็มนะครับยอดจัดอยู่ที่แปดเก้าเก้าแต่จริงๆอ่ะขายให้เพียงแค่แปดสิบห้าหั่นราคาไปเลยโครงการขายให้หมดก่อนสิ้นปี W หนึ่งหนึ่งเจ็ด Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ ตัวท็อปสุด สวยๆ งามๆ ใครมองหารถสเปคนี้ใช้อยู่หรือดูงบประมาณ อยากได้เบนซ์ได้ บี เอ็ม ในราคาที่ไม่เกินล้านนะครับ คันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช้อปปิ้งได้ซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่า เขาจะไม่ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเสียใจเสียความรู้สึกแน่และได้รถที่ดีไปใช้แน่นอนนะครับ หลังจากโครงการขายหมดสิ้นปีนี้ พอเป็นปีใหม่ รถก็จะกลับมาเป็นราคาเดิมราคาปกติ แต่ตอนนี้อยากจะหั่นราคาขายให้หมดก่อนนะครับ ของเก่า และเดี๋ยวเราจะเอาตังค์ไปซื้อคันใหม่มา ซื้อคันใหม่มาแล้วมาขายใหม่ทำใหม่นะครับ ปีนี้ล้างโละไปก่อน อ่ะมาก่อนได้ก่อนนะครับ มาทีหลังรถอาจจะไม่อยู่แล้วหมดไปแล้วนะครับ ใครสนใจอะไรอยากได้ condition ดีๆ เงื่อนไขพิเศษสุดๆ แบบไหน ยกหูมาครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก สี่ ห้า หก ห้า ถ้ามดจัดให้ได้ เดี๋ยวมดจะจัดให้นะฮะ เต็มที่ครับ ลุยเลยฮะ โทรมานะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ